คุณทอง
คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ยังจะถามอีกชอบไม่ใช่เหรอไอ้เรื่องที่มาโหฉันเนี่ย
แค่สะกิดเครื่องมันก็ติดแล้วมานี่ จะมูตบแก้เขินทำไมล่ะครับ ในเมื่อใจคุณเนี่ยอยากทำอย่างอื่นจะแย่อยู่แล้ว
คุณทอง
ถ้าคุณคิดว่าไอ้ของพวกนี้มันจะทำให้ผมเมาจนขาดสติเนี่ยนะครับ คุณยังไม่รู้นะครับว่าผมในคอแข็งขนาดไหน
ฟ้า ไม่ได้ห่วงคุณหรอกนะคะ แต่ฟ้า ห่วงตัวเองมากกว่า เพราะว่า ฟ้าเองเนี่ยก็คอไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะ แล้ว เวลาที่ฟ้าไม่มีสติเนี่ย ฟ้าก็มักจะทำได้ทุกอย่างที่ฟ้าอยากทำค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้คุณกับผม เราเป็นอะไรกันเหรอครับ
เป็นอะไรกันอย่างนั้นเหรอ Friend with benefit ไงล่ะ พบกันเพื่อสนุก แต่ไม่ต้องผูกพัน ถ้าเธอไม่ก้าวก่ายเรื่องของฉันเนี่ย ฉันก็ไม่ยุ่งเรื่องของเธอ โอเคปะ ถ้านายโอเคนะ ก็ขึ้นไปสนุกข้างบน แต่ถ้าไม่โอเคเนี่ย ก็ล็อกบ้านให้ด้วยแล้วกันนะ เห็นไหม ไม่เห็นจะมีอะไรยากตรงไหนเลย ใจเย็นสิคะไม่ได้หนีไปไหน <laughs> ใจเย็น มานั่งนี่มา
โทรมาจะเอาอะไร
ไม่ต้องรีบนะคะ
อืม
ฟ้าไม่หนีคุณไปไหนหรอก
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมว่าเราสองคน มาสนุกด้วยกันทั้งคืนเลยดีกว่าไหม
ทั้งคืนเลยเหรอคะ
อืม
จะไหวเหรอ
<laughs> นี่ ไหวไม่ไหวเนี่ย ให้การกระทำของผม เป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าไหม
จัก
อยากแซบเรื่องอื่นๆ แบบสไตล์เรยา อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของช่อง 8 ด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube TikTok ของทางช่อง 8 ค่ะ